หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปซะหมด สำหรับลิซ่า ลลิษา มโนบาล หรือ ลิซ่า BLACKPINK นอกจากจะเป็น โกลบอลเเบรนด์เอมบาสเดอร์ ระดับโลกแล้ว ลิซ่ายังเป็นเบรนด์เอมบาสเดอร์ยาสีฟันไทยอย่าง DENTISTE ก่อนหน้านี้มีรายงานว่าลิซ่าได้รับค่าตัวจากแบรนด์ดัง 65 ล้านบาท และล่าสุด 31 มกราคม 2566 ลิซ่าได้ต่อสัญญากับทางแบรนด์ในฐานะแบรนด์เอมบาสเดอร์เป็นปีที่ 2 และมีข่าวแว่วๆมาว่าค่าตัวต่อสัญญาครั้งนี้ เพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวเลยค่ะ เรียกได้ว่าไม่ธรรมดาจริงๆ
I got a different path from everyone, and that includes you. Who are you to tell me how to live life? In these times, it feels like nobody's right, yeah. So I'ma figure out what else we succeed and then invest all of my time into that and proceed.